สวัสดี สวัสดีครับอยู่ผมช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับเอามาดูกันต่อครับ เอาไม้ปูแล้ว นี่ครับรอยดึงกันมา ไก่สำเร็จแล้ว มาลุ้นช่วยกันครับก็จะขึ้นได้ไหม ตอนนี้พนักงาน มาอยู่นี่หมดเลยนะครับ มาคอยดูรถนะครับเนี่ย มาหยุดรถให้ความสะดวกแก่การ เอาแมคโครขึ้นนะครับเนี่ยพนักงานมาอยู่นี่หมดเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้รถมันเหยียบไม้แล้วครับ ดูด้านหลังครับ แรงครับตัวเดินแรงครับ ดูตูดครับ กำลังช่วยกันครับนะ โอ้ดูด้านหลังได้เลยครับ อย่าพลาดนะครับนะ อย่าพลาดอย่าพลาด มาลุ้นช่วยกันครับว่าจะขึ้นได้ไหม ตอนนี้เหยียบไม้แล้วนะครับ ต้องดึงกันครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยน เปลี่ยนคนครับ อ่าอย่าพลาดนะครับเนี่ย เราจะดึงกันแล้ว เกาะกันแล้วครับ มือประสานกันนะครับ คอยดูนะครับ อ่า ขยับละ ขึ้นละ ขึ้นแล้วครับ โอ้ ตัวเดินก็แรงนะครับเนี่ย ตัวเดินต้องแรงด้วยนะครับเนี่ยดึงกันแล้ว ขึ้นแล้ว ครับสภาพบริเวณที่จมนะครับ เรียบร้อย
ได้แล้วเรื่องหนึ่ง
<laughs> รถใหญ่ๆลงไปมิดเลยครับ สภาพร่องรอยนะครับเนี่ย น้ำกำลัง ไหลออกนะครับ น้ำที่มันซึมเข้าไปในห้องเครื่อง ปลอดภัยครับ ไม่มีอะไรเสียหายเพื่อนขี้โคลนออกไปล่าง โอ้ รถใหญ่ๆมิดเลยครับ ยักษ์เขียวจมครับ ยักษ์เขียวมาช่วยกันครับสามคัน นี่ครับคือสภาพ ร่องรอยการจมนะครับ อันนี้ก็ขี้โคลนไหลเข้าห้อง เก๋งเลยครับเนี่ย สภาพ หลังจากดึงขึ้นได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ล่างล่าง <laughs> เอาเอารถน้ำฉีด ต่อไปก็ล่างครับ พนักงานก็ เข้าสู่เหตุการณ์ปกติ นี่คือร่องรอยจากการดึงขึ้นได้แล้ว อาการโคม่าเลยนะครับ ไม่มีเป็นไรครับ จอดขามคืนเลยครับ จมแต่เมื่อวานครับ เพิ่งเอาขึ้นได้นะครับเนี่ย ตัดแท็กแล้วครับ เอากี่โคนออก จมขามคืนเลยครับเนี่ย ถ้าฝนตกมาเมื่อคืนเนี่ยโอ้เรียบร้อย ดีแต่ไม่ตกนะครับเมื่อคืนนะ จมหนักเลยแหละ
ยกขาทั้งคันเลย
<laughs> รถใหญ่ๆเหลือน้อยๆเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ด้านหลังลอยมิดเลยนะครับเนี่ย ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ